เพื่อป้องกันไม่ให้แกลวานอมิเตอร์ในเครื่องมือบริดจ์ดังรูปมีกระแสไหลเกินค่าปกติต้องทำอย่างไร นะครับ อันดับแรกนะครับอย่าเพิ่งไปสนใจคำนี้นะครับเครื่องมือบริดจ์บางทีเราต้องแยกแยะนะครับระหว่าง หัวใจสำคัญของมันของข้อนี้กับรายละเอียดปลีกย่อยนะครับพวกวงจรบริดจ์นี้ถ้าเผื่อเราไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรสามารถทำข้อนี้ได้นะครับ หัวใจอยู่แค่นี้ครับไม่มีกระแสไหลเกินปกติไม่มีกระแสไหลเกินก็คือ มันไม่พังนั่นเองใช่ไหมครับก็คือใช้งานได้ปกติเนาะเพราะฉะนั้นทำยังไงกระแสมันจึงเป็นครับต้อง กระแสน้อยเห็นไหม ต้องทำให้กระแสนะครับผ่านแกลวานอมิเตอร์เนี่ยน้อยก็แค่นั้นเองเขียนมาซะยาวภาพมาซะละเอียดเลยแต่ความหมายมันมีแค่นิดเดียวนะครับทำยังไงถึงน้อย ความจริงแล้วข้อนี้ มันจะมี choice ให้เลือกนะครับซึ่ง ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเขียนให้ยืดยาวนะครับ ถ้าบอกว่าเข้าใจสิ่งที่ครูอธิบายก็ทำได้แน่นอนนะครับเรื่องการเลือก choice ใครๆมันก็เลือกได้นะครับแต่เรื่องความเข้าใจนี้ ต้องมาดูกัน นะครับคราวนี้ครับ มันเป็นไปได้2กรณีนะกรณีที่1กับกรณีที่2กรณีที่1ทำยังไงเอาง่ายๆอย่างนี้ครับต้องใช้ตัวต้านทานไปครับที่มีค่าเป็นไง มาก ต่อเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นถ้า ตัวต้านทานที่มีค่ามากๆใช่ไหมครับต่ออะไรครับต่ออนุกรม กับแกลวานอมิเตอร์ นะกับแกลวานอมิเตอร์จะเกิดอะไรขึ้น กระแสที่ผ่าน ตัวนี้ไปครับก็กระแสน้อยเห็นไหม ก็แค่นั้นเองนะครับ นี่คือกรณีที่1คราวนี้ขอลบกันนิดหนึ่งนะครับ โอเคมาเริ่มต้นเหมือนเดิมนะ กรณีที่2ครับถ้าไม่ต่ออนุกรมล่ะ ต่อตัวต้านทานครับขนาดเป็นครับน้อยๆครับ ต่อขนาน กับแกลวานอมิเตอร์เห็นไหมก็แค่นี้เอง ทำให้ดูครับต่อขนานต้องใช้ตัวต้านทานอะไรครับ ที่มีขนาด น้อยๆเพื่ออะไรครับเพื่อให้กระแสมาด้านตัวต้านทานตัวนี้ถ้าตัวต้านทานน้อยกระแสที่ผ่านไปครับกระแสที่ผ่านมันเป็นไง มากครับ เพราะฉะนั้นเหลือกระแสที่ผ่านแกลวานอมิเตอร์ไปครับน้อยๆเห็นไหม ตรง concept ไหม เห็นไหมครับเราพยายามคิดให้เป็นแบบนี้นะครับถ้าเผื่อว่าเราคิดเป็นแผนภาพแบบนี้ได้เขียนย่อๆแบบนี้ได้แสดงว่าเราเข้าใจดีใช่ไหมครับถ้าเผื่อว่าจะไปอ่านยืดยาวแบบนั้นนะครับเสียเวลานะครับเรียนแบบนี้เขาเรียกว่าเรียนแบบเลคเชอร์เรียนแบบ mind map นะครับจะทำให้สมองเราพัฒนาได้เร็วกว่าที่จะไปนั่งท่องจำนะครับโดยเฉพาะถ้าอ่านเฉพาะตัวหนังสือเนี่ย เสียใจด้วยนะมันยากเกินไปนะครับต้องคิดให้เป็นรูปภาพขอบคุณที่ติดตามครับ